ใช่ไหมครับในในหนึ่งตันมันจะมียีสต์อยู่สี่ก้อน น้ำตาลทรายแดงสี่ สี่กิโล แล้วก็กากน้ำตาลครับกากน้ำตาลห้าสิบ แล้วก็ปุ๋ยยูปุ๋ยยูเรียอยู่สี่สิบตอนนี้เราปรับใหม่นะครับว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยยูเรีย สี่เปอร์เซ็นต์ มัน ต้องใช้เวลานานประมาณสิบสี่วันมันถึงจะใช้ได้ตอนนี้แม่ต้องการใช้ด่วนประมาณสิบวันไม่งั้นวัวไม่มีกินครับพอสิบวันเราต้องปรับยูเรียลงมาให้เหลือแค่ครึ่งหนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ครับ สองเปอร์เซ็นต์ กากน้ำตาลยังยืนไว้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มความหวานแล้วก็พลังงานให้มัน แล้วก็น้ำที่เราใช้ตอนนี้ อาจจะเหลือแค่ สองร้อย ในสูตรนี้นะครับ น้ำสองร้อยลิตรหรือแต่ละถังเนี่ยเราจะใช้ยีสต์อยู่ก้อนหนึ่ง แล้วก็ยูเรียครับยูเรียก็จะปรับขึ้นเป็น เป็นสี่ใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เป็นสี่ สี่กิโลนะครับ ยูเรียเป็นสี่กิโลเพราะว่าเราใช้น้ำสองร้อยกากน้ำตาลก็จะเป็นแปด ครับ กากน้ำตาลเป็นแปดกิโลตามที่อาจารย์เขียนให้นะครับน้ำสองร้อยเราผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน สามส่วนคือยูเรียกากน้ำตาลแล้วก็น้ำ ในระหว่าง รอ เราเอาถังไอ้ตัวเล็กนะครับทำยีสต์ใช้ยีสต์หนึ่งก้อน ก็น้ำสักประมาณสิบลิตร ใช้ไอ้น้ำตาลทรายแดงเหมือนพวกเราทำนี่แหละครับละลายมันก็จะฟูขึ้นมาพอมันฟูเสร็จแล้วค่อยเอามาเติมใน ในถังสองร้อยอย่าสลับขั้นตอนถ้าเราสลับขั้นตอนเอายีสต์ไปเทใส่ยูเรียทันทีมันตายยีสต์มันตายครับมันช็อกครับ เพราะมีมีบางฟาร์มที่ใช้ก็คือเอายีสต์มาผสมใส่ไอ้ ยูเรียเลยมันตายนะครับต้องปรับสภาพมันก่อนเอายีสต์ให้มันกินกากน้ำตาลให้มันตื่นก่อน พอเสร็จแล้วเนี่ย น้ำยีสต์ที่เราได้ สัดส่วนก็คือไอ้ตัวนี้สี่สิบกิโลนะครับเราใช้สัดส่วนปกติคือหนึ่งต่อหก ครับหนึ่งต่อหกบังเอิญว่าไอ้ตัวนี้มันสี่สิบกิโลเราจะปรับน้ำยีสต์ขึ้นมาประมาณเจ็ดลิตร ไอ้ตัวนี้มันมันถึงเจ็ดไหมลอง ลองเอาน้ำใส่แล้วก็มาชั่งดูนะครับไอ้บัวรดน้ำตัวนี้ครับ ให้ให้มันได้สักประมาณเจ็ดลิตรแล้วก็เทเทราด ปิดถุงไว้สักประมาณ สิบวันเป็นอย่างต่ำ ก็ใช้เป็นอาหาร เอ่อเมื่อมันครบแล้วนะครับ ให้ให้มาประเมินของตัวเอง